ครับสำหรับคนที่สงสัยว่า Ulthera SPT คืออะไรครับผมก็เดี๋ยววันนี้มาอธิบายกัน คำว่า SPT ย่อมาจาก See Plan แล้วก็ Treat ครับผม See ก็คือเราต้องมองก่อนครับผมว่าบริเวณใบหน้าของเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องมองก่อนว่าชั้นไหนอยู่ความลึกเท่าไหร่ หลังจากนั้นปุ๊บมาตัว P ต่อคือแผนเราต้องวางแผนการรักษาว่า หน้าจุดนี้เราจะใช้หัวในการยิงหัวอะไรครับผม หลังจากนั้นพอ plan เสร็จปุ๊บเราถึงจะมา treat ก็คือการรักษาก็คือการยิง Ulthera เข้าไปครับผม ดังนั้น Ulthera SPT ก็คือเรามองก่อนแล้ววางแผนการรักษาแล้วค่อยรักษาครับผม ครับสำหรับใครที่สนใจทำ Ulthera ที่ Jitara Clinic ครับผมก็มั่นใจได้เลยว่า 1 ที่เราเนี่ยใช้เครื่องแท้แน่นอนครับผม และข้อที่ 2 ก็คือคุณหมอที่ Jitara Clinic เนี่ยเราจะดู SPT หรือว่าดูแลปัญหาเฉพาะจุดของแต่ละบุคคล ครับผมเราจะวางแผนก่อนทำการรักษาทุกเคสครับผม ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับผม